สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาวัดไร่ขิงครับเนี่ย เขายังไม่มีงานหรอกนะครับ ตอนนี้แต่เขามี กำลังเตรียมงานเตรียมการอยู่ครับตอนนี้ งานก็คือวันที่หลังสงกรานต์ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ พ่อค้าแม่ค้าเขามา พ่อค้าแม่ค้าเขามาเปิดร้านครับ ในบ่าวอุดรก็มากับทีมงานครับเนี่ย คุณนายร้อยล้านครับเนี่ย จะมาดูมาเดินดูเขามีอะไรบ้างครับ วันนี้เขาขายของขายอะไรบ้าง อันนี้น้องน้ำผึ้งแม่กุ้งแล้วก็พี่เถียนครับที่คนที่เอาหนูมาฝากครับ โอ้ มีนักร้องด้วยนะครับ คนเยอะแยะครับวันนี้โอ้โห ถ้างานจริงๆจะขนาดไหนครับเนี่ย ดูร้านค้าดูร้านค้าครับทุกอย่าง เอาเลยเลย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยวันนี้มาวัดไร่ขิง ครับ ของกินเยอะแยะเลยครับนี่โอ้โห ผู้คนเนี่ยก็มากันเยอะแยะครับ หลวงพ่อไร่ขิงนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับหลวงพ่อไร่ขิง เขามี พี่น้อง5 องค์ครับหลวงพ่อไร่ขิงหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อทองวัดแถววัดทองวัดเขาตะเขา หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ แล้วก็หลวงพ่อโสธรอีกองค์หนึ่งครับ นี่ขนาดยังไม่ใช่งานนะครับเนี่ยยังคนเยอะขนาดนี้ครับ โอเคโอเคโอเค จะเดินไปดูกะละแมครับโอ้โหในกะละแมครับเยอะแยะเลยครับ ทอดมันกุ้ง เดี๋ยวกำลังดูทอดมันกุ้งครับ ของกินเยอะแยะเลยนะครับข้าวหลามขนมจากอันนี้ทอดมันกุ้งครับ ฝั่งนั้นก็โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยครับการน้องพ่อเลย เดี๋ยวจะไปดูกะละแมเจ้าที่อร่อยที่สุดครับวันนี้ ครับตอนนี้กำลังชอบหน้าดูนะครับสามสาวครับเนี่ย ไหนครับอร่อยไหม อร่อยป่ะ เอาขอให้ชิมได้นะครับชิมได้ ก็อร่อยนะครับเนี่ย ข้าวเกรียบครับข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ เอเจฟาร์ม ของกินเยอะมากครับเนี่ย สองฝั่งนี่นะ ปลาต้มไรก้าง หมูยออุบล ทุเรียนก็มีครับ อ๋อไม่เอาลูกชิ้นยักษ์อ่ะ <laughs> มีเต้นด้วยนะครับมีเต้น หัวใจมีเสียงมีดนตรี เราจะเดินไปดูกะละแมนะครับ
อ๋อรับคิวตรงนี้ เอาอะไร เอาอะไรลูก เอา
คนเยอะแยะครับวันนี้ นี่ไม่ใช่วันงาน แต่เขาให้หลวงพ่อ เปิดให้ขายก่อนให้ร้านค้ามาตั้ง ใครนอยืนตรงนั้น ไปไหนนะลูกสาวเนี่ย ครับตอนนี้ก็ จะเข้าไปไหว้หลวงพ่อที่อุโบสถก่อนนะครับ เขาก็ ให้เข้าไปไหว้ได้ครับตอนนี้ คนก็ในโบสถ์ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นวันงานโอ้ ไม่ต้องพูดถึงครับ ตรงนี้ก็มีที่ถวายสังฆทาน ผ้าไตร มาไหว้พระก็ดีเหมือนกันครับวันนี้สงกรานต์ปีใหม่ไทย ขึ้นไหว้ข้างบนก็ได้พี่เหรียญ ขึ้นได้ไหมใครขึ้นไหม เขาขึ้น <laughs> ครับเขาให้ขึ้นนะไม่ขึ้นไม่ขึ้นไหว้ข้างล่างก็ได้ครับ คนก็มาไหว้พระ ไหว้หลวงพ่อเยอะแยะเลยนะครับ ทำบุญหน่อยนะทำบุญหน่อย ทำบุญ ไอ้กุ้งก็ทำบุญนะครับ ทำบุญหีบศพก็ได้ลูก คุณนายร้อยล้านก็ทำด้วยกันครับ ซ่อมอุโบสถจะได้เป็นบุญใหญ่ครับ
ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านค่ะ
ครับ
หมื่นล้าน
ครับตอนนี้ก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพากันไปเดิน ต่อคุณแม่ เธอพาพี่เสียนไปถวายน้ำมันตะเกียงหน่อย ไปเติมมันตะเกียงหน่อยครับตอนนี้
เราไปด้วยกันพร้อมกันอีกแล้ว
วันนี้เสียมซีนะครับนี่ บอกเส้นนี้เราจะไปทำอะไรกันกิจกรรมเรา
บอกแล้วว่าจะไปอีสมาลุกด้วย
กินปู นะครับบริเวณวัดไร่ขิงครับโอ้โหสวยงามครับตรงพระท้าวเวสสุวรรณองค์สีทองครับ โดดเด่นเป็นสง่าด้วยครับ อันนี้ก็จะมาเติมมันตะเกียงครับ เติมมันตะเกียงหน่อยลูกไป
ตอนนี้ยังไม่มีงานไงก็เลยแบบ
ไม่มีไฟเหรอ เขาไม่จุดไฟเหรอเติมได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาจุด เติมไปเลยเป็นไรจ้ะ
เคยมีดราม่าแบบว่าลูกค้าแบบ
เราจะมาตั้งเหรียญที่รอยพุทธบาทนะครับเนี่ย เหรียญ คุณแม่มีเหรียญไหม เหรียญ มาตั้งเหรียญกันครับจะตั้งได้ป่ะ
เด็กไม่มีพ่อ
เนอะโอ้เหรียญก็ไม่ได้ติดมาเลย ไปเดินดูตลาดแล้วก็ ไปส่งป้าเถียนดีกว่า <laughs> โอ้วันนี้คุณนายอิ่มบุญนะหน้าตายิ้มแป้นเลยนะครับเนี่ย <laughs> อิ่มบุญ อันนี้ทำบุญโลงศพก็มีนะครับเนี่ย ทำเลยครับเชิญเลยเชิญเลย อันนี้พาคุณนายมาทำบุญนะครับ พาแม่กุ้งและลูกสาวมา เที่ยววัดไร่ขิงครับเนี่ย แม่คุณแม่วันนี้โอเคไหม
โอเคจ้าคุณพ่อ
จ้า เราก็จะถ่ายดูให้ดูบรรยากาศวัดไร่ขิงนะครับ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ คนเยอะแยะครับมานั่งตามอัธยาศัยนะครับ ตามมานั่งตามอะไร ก็มีเพื่อนพนักงานโรงงานเรามาด้วยนะครับ2 คนเสื้อสีม่วง ครับ ขณะที่คุณนายกำลังทำบุญตักบาตร108นะครับคุณแม่กุ้งก็จะทำบุญโลงศพหน่อยนะครับ เขียนหน่อยแม่ พึ่งมาเขียนให้แม่หน่อยเร็ว เขียนให้แม่หน่อยเขียนชื่อเราเขียนชื่อพ่อชื่อเขียนชื่อหนู ให้น้ำพึ่งเขียนให้ ลูกสาวก็จะเขียนนะครับทำบุญลงศพครับ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนนะครับ
เออ เออแล้วส่งรูปด้วยซ้ำ
ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้ว
ขอบคุณมากที่เบอร์หน้า
จะได้เป็นบุญกุศล ต่อครอบครัวนะครับ กุศลแรงมากนะครับทำบุญลงศพให้คนผู้เสียชีวิต
ขอบคุณอะไร จ้า
<laughs> ทำบุญลงศพจ้าคุณนาย ไอ้นะพึ่งลงชื่อไปด้วย
น้ำพึ่งลงชื่อไปด้วยนะ เออ
ลงไปเลยลงไปเลย
เขียนล่าเริง
จะได้
โฮมตามเวลาบุญโฮมตามเวลา
เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
เขียนล่าเริง
สะสมบุญไปเรื่อยนะครับ
โฮมตามด้วยจ้า
เอาเวลาเรามีเคราะห์น้อยเคราะห์มากก็จะช่วยปัดเป่าให้เรานะครับ การทำบุญลงศพเนี่ย
อะไรวะ ทำบุญลงศพ ทำบุญลงศพ แม่ประนอมล่าลงด้วย จ้า ป้าน้องล่าลงด้วย แม่เอาไปอยู่ ตามเวลา
ให้เขียนเสร็จก่อนก็เอาใส่ตู้จ้ะ
นำเวลาแม่ประนอมล่า
ตั้งใส่ตู้ โอเค ให้เจ้ากรรมนายเวรตู้นี้ก็ได้ตู้นี้ก็ได้ตู้นี้แหละถูกแล้ว
นี่ดูนี่แม่
ใส่เลยไม่เขียนตู้นี้แหละครับ
เราเจอที่ไหนนะอิสรภาพเหรอ อ่า
ที่ฐานเรานะครับคิดแต่สิ่งที่ดีๆนะครับมาทำบุญ
อ่ะฮะ
พูดแต่สิ่งที่ดี
อะไรนะ
ตกถิ่นฐานใดก็จะได้ไม่อดไม่อยากนะคร
ล้านั
บ
อ่ะฮะ
โอเคนะครับ นี่เจ้ากรรมนายเวรลูก
อือหือ วัดศรีหะไกรสอน
เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทาง
เออเลิศเลิศเลิศ
ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วลูก
อืม
บรรพบุรุษ
อือหือ
ขุนทองนำบุลาเสถียรล่าเริงแม่ประนอมล่าเริง
เยอะเยอะเยอะนี่นาย นี่นะ
โอเค
เรียบร้อย
จบลูกจบ
เอายังไงยังไงเลย
จบครับจบแล้วก็
นี่ไง เราเขียนนี่ไง
เท่
แม่เอาไว้ใส่นู้นใส่นู้นพ่อใส่นู้นใส่ในโรงเลยใส่ในโรง
จ้ะมา พี่ยันวันนี้ผมใช้ จบ สาธุสาธุสาธุนี่นะครับ ทำบุญลงศพนะครับเนี่ย
ซื้อกะละแม
โอเคก็ใส่ในใบนี้เลยครับเนี่ย ครับเฮงเฮงรวยเฮงเฮงรวย
อยู่ไหน
จะเล็กรู้มาจะพาไปเที่ยวดีใจใหญ่
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ครับแล้วก็จะไปซื้อกะละแมก็จะเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับวันนี้ ครับนี่คือร้านกะละแมนะครับแม่เกด ได้ยังจ๊ะ
เสื้อแบบ
ใช่เจ้านี้ป่ะที่ว่าอะไร
เออเจ้านี้
ครับแล้วก็กลับแล้วนะครับ
เจ้านี้เนี่ยที่อร่อย
แล้วก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับไปส่งคุณนายก่อน
ขอบคุณกับลุงเอี่ยม
ออกครั้งนี้เลยลูกเออออกครั้งนี้เลยไป อ๋อเขาจะทำบุญลุงเอี่ยมครับ คุณนายทำบุญกับลุงเอี่ยมนะครับเนี่ยลุงเอี่ยม
479 279
ครับ สวัสดีครับลุงเอี่ยม ครับ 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 ไป เฮงๆ รวยๆ ครับ เฮงๆ รวยๆ ออกทางนี้เลยครับ ไป ไป ออกทางนี้ ครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ คนเยอะแยะมากเลยครับเนี่ย กลับแล้วลูก ไปส่งป้าเถียนก่อน